Hello my friend, welcome to MadamLin lifestyle สวัสดีค่ะ นี่คือเอเจนซี่ซูเลียนพญาไทนะคะ วันนี้มาดามหลินมารอนะคะ มารอ sideline เพื่อนนะคะ นักธุรกิจซูเลียน คุณเรืองสิทธิ์นะคะ จะนัด ซ้อมสาธิตสินค้ากันที่เอเจนซี่พญาไทนะคะ ติวเข้มตัวต่อตัว <laughs> ส่วน upline นะคะ ติดธุระอาจจะตามมาหรือเปล่า อันนี้ไม่ซีเรียสนะคะ ก็ เย็นนี้หกโมงครึ่งจะมี ประชุมนะคะที่เอเจนซี่พระรามสองก็จะไปกับ คุณเรืองสิทธิ์นะคะ ไปกับพี่เรืองนะคะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะมา อัปเดตเป็นคลิปวิดีโอและภาพนิ่งนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไป ก็มาสั้นๆแค่นี้นะคะ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ